ตั้งใจว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องปลูกไม้ใช้เอง เลยก็ได้สร้างสวนป่าทำมาทั้งชีวิต วันไหนถ้าไม่ได้มาเนี่ยโอ้โหคิดถึง
แม่เหนื่อยทั้งชีวิต ไม่เป็นไร เกิดเป็นคนก็ต้องเหนื่อย แม่มีความสุขกันเนี่ยวันพระได้ไปวัดสนุกแล้วพอแล้วไม่เอาอะไรแล้วเรื่องความตายอย่างเมื่อไหร่ก็ได้
สวัสดีค่ะพบกับรายการเล่าสื่อกันฟังนะคะรายการซึ่งทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นเวทีเผยแพร่ผลงานของผู้รับทุนค่ะ ซึ่งจะเป็นการนำเสนอถึงแนวคิดในการผลิตสื่อที่สร้างสรรค์ของโครงการต่างๆที่ทางกองทุนให้การสนับสนุนนะคะ รวมทั้งยังมีเรื่องราวดีๆของผู้รับทุนที่เราอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ และในวันนี้นะคะเรายังคงพบกันในรูปแบบ New Normal ค่ะถือเป็นการรักษาระยะห่างนะคะเพื่อร่วมกันป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ให้ลดลงให้ได้มากที่สุดค่ะ ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุตั้งแต่ปี 2548 แล้วนะคะ แต่ว่าในปี 2564 นี้ถือว่าเราได้ก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แบบค่ะ เพราะว่ามีประชากรที่อายุมากกว่า 60 ปีถึง20%ของประชากรทั้งประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในสังคมต้องปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตสื่อที่สร้างสรรค์เพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสังคม จึงได้ให้การสนับสนุนโครงการซีรีส์พิเศษในรายการคนค้นคนที่ต้องการสื่อสารประเด็นผู้สูงอายุรวมไปถึงผู้พิการนะคะในมุมมองที่ทำให้สังคมเข้าใจความแตกต่างทั้งเพศสภาพอายุสถานะกลุ่มคนและชนชั้นค่ะ เพราะในความต่างนะคะก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ค่ะเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยและขับเคลื่อนสังคมไปพร้อมกันได้เช่นกันนะคะ โดยเป็นผู้รับทุนประเภทเปิดรับทั่วไปประจำปี 2562 ซีรีส์พิเศษรายการคนค้นคนมีคุณสุขสันต์กมลสันติโรจน์เป็นโปรดิวเซอร์โครงการค่ะ รายการคนค้นคนนะคะจึงได้ผลิตซีรีส์พิเศษราษฎรอาวุโส 4.0 และเราเท่ากันในความต่าง ซีรีส์ละ 4 ตอนรวมเป็น 8 ตอนค่ะ ตอนที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุซีรีส์ราษฎรอาวุโส 4.0 ผู้ผลิตมีเป้าหมายนำเสนอให้เห็นถึงความเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณให้มีความสุข ให้เท่าทันโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเท่าทันเทคโนโลยีที่ไม่เพียงเป็นต้นแบบให้กับคนวัยเดียวกันแต่ยังเป็นต้นแบบให้กับคนรุ่นหลังได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ให้เป็นผู้สูงวัยที่มีคุณค่าและมีความสุขไม่เป็นภาระของสังคมค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเรามีบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจไม่เฉพาะกับผู้สูงวัยนะคะแต่กับคนหนุ่มคนสาวเองนะคะก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตจากครูหนานผู้ปลูกป่าและแม่ชูศรียอดนักสู้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ตั้งใจว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องปลูกไม้ใช้เองเลยก็ได้สร้างสวนป่าทำมาทั้งชีวิตวันไหนถ้าไม่ได้มาเนี่ยโอ้โหคิดถึง
แม่เหนื่อยทั้งชีวิต ไม่เป็นไร เกิดเป็นคนก็ต้องเหนื่อย แม่มีความสุขกันเนี่ยวันพระได้ไปวัดสนุกแล้วพอแล้วไม่เอาอะไรแล้วเรื่องความตายอย่างเมื่อไหร่ก็ได้
เรื่องราวของคู่สามีภรรยา ปูชนียบุคคลแห่งตำบลนาชะอัง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร แม่ชูศรีธรรมวุฒิและครูสนานธรรมวุฒิ ทั้งคู่อายุ 87 ปีเท่ากัน แม่ชูศรีใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพ่อหนาน หรือสนานคุณวุฒิหรือครูหนานของลูกศิษย์ มีลูกด้วยกัน 5 คน ลูกๆทุกคนเติบโตและมีฐานะที่มั่นคงกันหมดแล้ว การใช้ชีวิตของครูหนานและแม่ชูศรีนอกจากจะเป็นครูในชีวิตจริงให้กับลูกๆทั้ง 5 คนแล้ว ก็ยังเป็นต้นแบบที่สร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้สูงวัยให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งวิธีคิดและการดำเนินชีวิตประจำวันที่เรียบง่าย และสุขอย่างยั่งยืนได้
พ่อสนานธรรมวุฒินะคะอดีตข้าราชการครูวันนี้ใช้ชีวิตในวัยชราหมดไปกับการปลูกป่าปลูกต้นไม้ให้โลกค่ะ พ่ออย่างไอ้สวนป่าเนี่ยค่ะพ่อเริ่มมันมาตั้งแต่คือ
เริ่มตั้งแต่หลังพายุเกครับว่าสวนป่านี่นะ คือตอนพายุเกเนี่ยมาให้บทเรียนว่าที่บนเขาเนี่ยเราปลูกอะไรไว้จะไม่เหลือเลยครับเหลือแต่เขาแดงเถือกหมดเกิดความคิดว่านี่ต่อไปเราไม้ที่ไหนใช้ไผ่สักลำก็ไม่เหลือตอนนั้นกรมป่าไม้ก็ตื่นตัวตั้งแปลงเพาะพันธุ์กล้าไม้ กสินเทพามั่งมาฮอกกานีมั่งมาเพาะพันธุ์แจกไง แล้วผมก็เป็นคนแรกที่ไปเอามาปลูกในนี้ 4,000 กว่าต้น
ซึ่งทั้งหมดนี้พ่อทำเองหมดเลยเริ่มต้นมา
ทำเองหมดคือตั้งใจว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราต้องปลูกไม้ใช้เอง เลยก็ได้สร้างสวนป่าและต้องปลูกควบคู่กับ พืชผลที่มันให้ผลผลิตด้วย
งั้นพ่อก็ใช้ชีวิตอยู่ในสวนเนี่ย
ในนี้
ค่อนข้างเยอะ
เยอะส่วนใหญ่ชีวิตพ่อทำมาทั้งชีวิต
ค่ะ
วันไหนถ้าไม่ได้มาเนี่ยโอ้โหคิดถึง
แม่ชูศรีธรรมวุฒินะคะผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่สู้ชีวิตผ่านความยากลำบากมาทุกรูปแบบจนถึงวันนี้นะคะเธอสามารถที่จะนั่งกินนอนกินเพื่อทดแทนวันเวลาที่ยากเข็ญในอดีตได้แต่ทุกวันของเธอยังคงเต็มไปด้วยหน้าที่การงานแต่เป็นการงานที่เธอเต็มใจและทำมันด้วยความสุขค่ะ
แม่เหนื่อยทั้งชีวิต ไม่เป็นไร เกิดเป็นคนก็ต้องเหนื่อย ตอนนี้แม่สบาย
อ่า
ที่แม่ทำนี่ทำเพื่อความสบาย ไม่ได้ทำเพราะความลำบาก ไม่ได้ทำเพราะความ อยากได้ อยากมีไม่ใช่ทำเพราะคนนั้นบังคับคนนี้บังคับหรือว่า ครอบครัวบังคับว่าต้องทำถ้าไม่ทำไม่ใช่
ความสุขของแม่ทุกวันนี้คืออะไร
นี่แหละค่ะที่อยู่ที่เห็น ทุกวัน ที่แม่มีความสุขกันเนี่ยไม่ใช่ไม่มี แล้วพอวันพระ ได้ไปวัด ไปเจอเพื่อนคนแก่ๆก็คุยกัน สนุกแล้วพอแล้วไม่เอาอะไรแล้ว เยอะแล้วเนี่ย
ปีนี้นี่พ่อ87แล้วใช่ไหมค่ะ ความสุขของพ่อคืออะไรตอนนี้ในวัย87
ได้เห็นต้นไม้งามสวย ถ้าต้นไม้เหี่ยวพ่อก็เป็นทุกข์
มาจนถึง87ปีอันนี้นี่คิดว่าใช้ชีวิตคุ้มยัง
โอ้เกินคุ้มแล้วตายเมื่อไหร่ก็ได้ เกินคุ้ม ไม่เคยคิดว่าจะมีที่ดินราคาเป็น50-60 ล้านแปลงนี้60 ล้านใครมาให้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ขาย เอาตังค์ไปไหน60 ล้านกินมื้อกี่บาทแล้วลูก300ทั้งไอติมด้วย กินก็ต้อง6 คน คนเดียวกินมื้อกี่บาทลูก กินไม่หมดแล้วที่มี
คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วหรือยังที่ตั้ง
ไม่ได้คิดเราก็ชีวิตไม่ได้คาดหวังอะไรแต่พอมาดูลูกเช็คทำงานเขาก็ทำ ไปได้ดีระดับหนึ่งหมอชอบก็รับราชการก็ได้ดีระดับหนึ่งและอยู่ในแนวหน้า แต่ถ้าคนในหมู่บ้านเนี่ยทุกคนก็ว่าครอบครัวผมนี่มันสุดยอดก็ไม่ได้สนใจตรงนั้น
ค่ะนี่ดูเหมือนชีวิตมันมาไกลจากตอนที่แรกๆตอนนั้นไหมพ่อ
โอ้ ไกลมากเมื่อก่อนรถจักรยานก็ไม่มีนั่งเดี๋ยวนี้รถยนต์จอดขับไม่ทัน เกินเป้าหมายคือเป้าหมายเราเนี่ยคิดว่า เมื่อก่อนพอจบม.6 ปุ๊บเราว่ากูจะได้เป็นครูศรีอภัยก็บุญแล้วชาตินี้ กูได้มีรถจักรยานขี่ก็บุญแล้วเมื่อเด็กๆมันเดินยันนะ แต่พอถึงวันนี้เข้า เกินเป้าหมาย
ค่ะ
ก็ชีวิตเราอะไรมากครับลูกผมว่าพ่อว่าแค่นี้มันก็เกินพอแล้ว
วันนี้การเข้าสวนมันไม่ใช่มา หาของกินหรือทำเงินทำรายได้อะไรแล้ว
ไม่ใช่ สร้างความสุขให้แผ่นดินให้โลก
ค่ะ
ให้มนุษยชาติ มันให้อากาศเท่าไหร่มันดูดซับ ก๊าซเสียเท่าไหร่เข้าไป พ่อเคยพูดในร้านกาแฟเสมอ นอน ถ่ายมลพิษให้อากาศนะเดี๋ยวมึงตดเดี๋ยวมึงขี้เดี๋ยวมึงเยี่ยวมลพิษทั้งนั้นนะ มึงสร้างความสงบไอ้ความร่มเย็นให้แก่โลกใบนี้มั่งนะ ผมถามทำไงบอกว่าปลูกต้นไม้ก็ได้ต้นไม้มันดูดซับไอ้สิ่งเลวๆในชั่วๆอย่างนี้ในอากาศหมด
งั้นวันนี้พ่อที่ปลูกต้นไม้ไว้ก็จริงๆเหมือนคืนให้โลกด้วยส่วนหนึ่ง
ก็คืนให้โลกหมดอะ คืนธรรมชาติ
ค่ะ
ให้แผ่นดินเหมือนในหลวงว่า รู้จักบุญคุณของแผ่นดินก็คืนธรรมชาติให้แผ่นดินมั่ง ถ้าเราไม่ให้มันวันหนึ่งมันจะลงโทษเรา
ส่วนซีรีส์พิเศษชุดเราเท่ากันในความต่าง ซีรีส์ชุดนี้นะคะต้องการสร้างความเข้าใจให้กับผู้คนในสังคมเห็นถึงความหลากหลายของผู้คนที่อยู่ร่วมกันค่ะ ไม่เหมือนใช่ว่าแปลกแยกในความต่างกันใช่ว่าต้องแบ่งแยกค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราต้องลบมายาคติเดิมๆให้หมดไป สังคมเรามีความหลากหลายนี่คือข้อเท็จจริงค่ะ ความพิการไม่ใช่กรรมเก่านะคะ ความพิการไม่ใช่เพียงแค่สงสารแล้วผ่านเลย แต่คนทุกคน ทุกกลุ่ม ทุกประเภท มีสิทธิ์ที่จะมีลมหายใจค่ะ มีสิทธิ์ที่จะได้รับการบริการทางสังคมนี้เท่าๆกัน และเขาคือเพื่อนร่วมสังคมของเราค่ะ เรื่องราวของคนต้นเรื่องนะคะ จึงมีแง่มุมของความต่าง และพวกเขาก็ต้องการสิทธิ์ในการอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียมค่ะ ลองไปชมกันค่ะ ว่าผู้ชายที่ใช้หัวใจก้าวเดิน หัวใจจะพาเขาเดินไปได้ไกล และยิ่งใหญ่มากแค่ไหน ไปชมพร้อมกันค่ะ
เขาก็สอนว่าอย่าไปดูถูกใคร เพราะว่าต่อให้ไม่พิการหรือพิการมันก็เท่าเทียมกันหมดค่ะ เขาผลักดันพวกหนูแบบอะไรที่พวกหนูทำไม่ได้เขาก็สอนหมดเลยค่ะ
เด็กๆเขาจะได้เห็นว่าไม่ได้มีข้อจำกัด แต่ว่ามันอยู่ที่ความพยายาม ความมุมานะ ความตั้งใจ
สาวขาวอยากให้รู้ว่าเราก็ทานได้เมื่อคนทั่วไปพิการแค่ข้างนอกทุกคนเท่ากันเลย
บีเล่ ชายผู้ที่ใช้หัวใจก้าวเดิน บีเล่ ชายหนุ่มที่ใช้มือสองข้างเดินแทนขา เนื่องจากอาการป่วยจากโรคโปลิโอตั้งแต่อายุ 5 ขวบ เขาอพยพมาจากพม่าพร้อมกับครอบครัว แม้จะมีฐานะยากจน แต่เขาพยายามตั้งใจเรียนหนังสือ เรียนภาษาอังกฤษ เรียนดนตรี ความพยายามอย่างหนักทำให้เขาได้เป็นครูสอนดนตรีในโบสถ์คริสต์ และได้รู้จักกับมูแคทหรือแคทเธอรีน หญิงชาวต่างชาติที่มาลงหลักปักฐานทำโรงเรียนแบมบูสคูลที่จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนแบมบูสคูลเปิดรับและเลี้ยงดูเด็กๆที่ถูกทอดทิ้งในจังหวัดกาญจนบุรี ความเสียสละของมูแคทสร้างความประทับใจให้กับบีเล่เป็นอย่างมาก ทำให้เขาตั้งใจว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องส่งต่อโอกาสที่ได้รับเช่นนี้บ้าง
ယနေနီကေပေါ်ညောတကလေဦးလကိုဘီယောမောတော့ယဒူတော့ယူဖလေလကိုဘီယောလောဖဲယူဖလေလောယသာဝဒယေနီနီကေဖူတာကလေအာဝဒပိုလီအိုန်ဘာပိုလီအိုတော့ဝဒကေကလီချာတော့ဝဒယမွန်နေနာဝခုဝဒကတိကစောဒီဘာမြာနေမောတော့နာပမွန်နေဒီရာဝတိအိုလောနေနေဒီရတလောတကလေနေမီဒီပူပူလောပေါ်ညောတူအာဝလောမောတော့ဝတကောတဲဝရလကတိတခါနေနေနမချေနေနေဝဂီလောတဲဝယန်တော့ယမွန်နေကဟကီရာဝဒီကတိတရာဝချေကတိနေကမာတော့ကတိနေကမာတော့ယခေါနေအဝရဟာဝခီခေါလောယလေမနဖေနေနေနေအဝရပေါ်တိနေနေအဝရတဘလန်တယူလေမောခဲနေမောမောခဲမဲခဲနေတော့ယူရောရာဝရန်ကွာထွဖုဒါကြီးချာအီလောအေယနေတော့ယ มาเดียวเรายีกจานี่ยกว่าทวยในนุ่ยนี่ยานะมอดอเดียวเราปนาปื้อมอตากว่าผู้ตันปะกว่าจะเลปะเอจะเลปะคือยาจะเลนี่เอานี่ยนาปื้อเจมอระคันนี่ เดียวเราใจตมาเลมุจานุมุขตมาเนี่ยใจเลมุจานี่เราเอากว่าทวยผู้ตาเรามุจานี่หิวเลตะบวิซีเราดูสุขุตาคุเดียวผู้ตาเลมุจานี่ตาสุขุตาคุดูบาราวะหิสุขุตาคุนมอจานี่เราไปใจเราป ยใจลงมาว่าตามาคันนี่ยนะ พิตามาตากวถวยเราเฮเพดอยชุมลีกวถวยพุทธาบานะกิดอเฮติรปานานีเดียรมุจานีเฮปาโพดอมุสุลุนาวติเลบาคาเลตาดิตาอูตาสุตาชื่ออุจานีดอปอปาระเลคีดออรปทีวดาเลพุทธอุรยาอารปบเน ตาโลตาเคลยานมดอสุลวติเลตาสุตาชื่อตาดิตาอู มียันดูเปเอญเปเอเดียโพลิวลมปกว่าเธอเดียโพลิวเปเอเดียโพลิวลอคนนี้ว่าเดียตามมุนนี่ แต่มีเลปกว่าเราปกว่าชาเมปูสุยสาหินอรกาบมเลดูเราตีเลเชลมกว่าเดียโพลิล อ๋อนี่มันฮันนี่ยดอเดียว่าแต่มีดูเราเนี่ยเปเดเลกเกรว่าปกบกุซีปเลมันจะนี่อุตตะซีรอโซโลรารีดาเมกีรอเกรว่ากติตราเมกี เปเดเลเกรว่าปกบกุซีวันนี้ลม อ๋อအဝနေနေပစလိုလမချာနေနာဝကမီပွလာအဲကမီပွလာအဲအာပွလာအခုနမောဒီရမချာနေကေပွာကနော်ကကလချမချူလောကေအသာချိုနမောမချူလာသာချိုမြူတီကမချူကေပွလာပခုပခုချိုယနေပမချူပခုပွလာပခုပခုဘာမပွညတခလမချူလာပွလာခုခုဘနေဝမချူချိုလာသာမောဝမချူချိုလာသာဝိမမချူပွလာအခုခုတေယနမောအခုနေပစလိုချိုယနမော
ก็คือเด็กๆเขาจะได้เห็นว่าไม่ได้มีข้อจำกัดเกี่ยวกับความพิการของคน แต่ว่ามันอยู่ที่ความพยายาม ความมุมานะ ความตั้งใจจริงมากกว่า ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่างที่เห็นสามารถเห็นแล้วก็จับต้องได้ มันมากกว่าคำสอน มันมากกว่าไปเปิดตำรามาอ่าน เด็กๆที่นี่เขาก็จะเห็นตัวอย่างจากอาจารย์ที่เสียสละทุ่มเทถึงแม้ว่าตัวเองจะพิการแล้วอาจารย์ก็จะทำทุกอย่างที่นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ การจัดการศึกษาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการให้ความรู้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการอบรม การอบรมหรือการซึมซับเนี่ยมันก็เป็นการศึกษารูปแบบหนึ่ง ผมเชื่อว่าเด็กเหล่านี้จะได้เห็นรูปแบบเหล่านี้ เห็นรูปแบบ อย่างนี้แล้วก็สามารถเอาไปดำเนินชีวิตในโอกาสข้างหน้า ในที่เขาจะไปเติบโตแล้วก็ไปใช้ชีวิตของเขาเชื่อว่าอย่างนั้นครับ
อย่าพี่นี่พี่ไม่สมบูรณ์พยายามทานทุกอย่างเองเป็นสาวขาวอยากให้รู้ว่าเราก็ทานได้เมื่อคนทั่วไปคนเหมือนกันพิการแค่ข้างนอก ทุกคนเท่ากันเลยไม่แตกต่าง เหมือนกันหมด
โครงการซีรีส์พิเศษรายการคนค้นคนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ และเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ได้รับผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจค่ะ เพราะสามารถสื่อสารได้ตรงประเด็นตามเป้าหมาย โดยสามารถเชื่อมความเข้าใจระหว่างกลุ่มทำให้คนเปลี่ยนความคิดและทัศนคติ และมองเห็นคุณค่าของกันและกันมากขึ้นค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในทุกวันนี้การพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีการสื่อสารนั้นก้าวหน้าอย่างรวดเร็วค่ะ ส่งผลทำให้ทุกคนสามารถสร้างสรรค์และเผยแพร่สื่อ หรือคอนเทนต์ของตัวเองได้อย่างสะดวกและง่ายดายมากขึ้นนะคะ ทำให้เกิดคอนเทนต์มากมาย ซึ่งก็มีคอนเทนต์ที่ดีเป็นประโยชน์ต่อสังคม แต่ก็มีประเด็นที่น่ากังวลเช่นกันค่ะ หนึ่งในประเด็นที่น่ากังวลนั้นก็คือ เรื่องของการสร้างคอนเทนต์ที่เป็นข่าวปลอม หรือ Fake News
ข่าวปลอมหรือ Fake News คือการนำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จ ที่จะชักนำให้ผู้รับสารนั้นเกิดความเข้าใจผิด อย่างไรก็ตามข่าวปลอมเหล่านั้นก็อาจจะนำไปสู่การสร้างความเสียหายต่อสังคมในวงกว้างได้ อีกทั้งทุกวันนี้การสร้างข่าวปลอมหรือ Fake News นั้นมีความล้ำหน้าไปมากกว่าเดิม มีการผสมผสานข้อมูลที่เป็นความจริงและความเท็จ และที่สำคัญมีการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ เพื่อสร้างความเข้าใจผิดให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะนำไปสู่ผลเสียต่อสังคมได้อย่างมากมาย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหา Fake News และมีความคิดที่ว่าการผลิตสื่อที่มีความปลอดภัยและสร้างสรรค์และเป็นสื่อน้ำดีนั้นจะช่วยสร้างระบบนิเวศของสื่อให้สมดุลและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงทำให้ประชาชนในฐานะผู้บริโภคสื่อได้เกิดกระบวนการคิดและตระหนักถึงสถานการณ์ต่างๆในสังคม และใช้วิจารณญาณในการเสพสื่อได้อย่างเท่าทันไม่ตกเป็นเครื่องมือของผู้สร้าง Fake News ที่มุ่งหวังให้เกิดการเข้าใจผิด จึงได้ให้การสนับสนุนในการผลิตภาพยนตร์ชุดเรื่องบางกอกซีโร่ที่ดำเนินการผลิตโดยบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน เพื่อสะท้อนปัญหาสังคมไทยในปัจจุบันที่ผู้เสพสื่อโซเชียลมักติดกับดักข่าวปลอมได้อย่างง่ายดายเพียงเพราะแฮชแท็กที่ติดเทรนด์และถ่ายทอดถึงผลร้ายของข่าวปลอม ผ่านการดำเนินเรื่องที่เล่าถึงเหตุระเบิดทั่วกรุงของเช้าวันที่ 5 กันยายน ทำเอากรุงเทพทั้งเมืองนั้นต้องตกอยู่ในความตื่นกลัว โลกโซเชียลต่างถามถึงแฮชแท็กปริศนาแฮชแท็ก5กันยาระเบิดทั่วกรุงว่าเกี่ยวข้องกับการระเบิดครั้งนี้หรือไม่ กลุ่มนักศึกษาเจ้าของแฮชแท็ก3คนกลับถูกมือดีจัดฉากให้กลายเป็นผู้ร้ายวางระเบิด ทั้ง3จึงต้องหาวิธีการต่อสู้เพื่อความบริสุทธิ์ และไขปริศนาว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริงกันแน่ แล้วกรุงเทพที่คุณรู้จักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ท่านสามารถรับชมซีรีส์บางกอกซีโร่ได้ทุกวันศุกร์เวลา 23:15 น.ทาง PPTV HD ช่อง 36 รวมถึงเว็บไซต์ PPTV HD 36 และดูฟรีบนแอปพลิเคชัน iQIYI และเว็บไซต์ iq.com และสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Bangkok Zero บางกอก Zero สื่อที่ดีต้องเป็นวัคซีนทางปัญญาให้สังคม
เรื่องความตายอย่าง เดี๋ยวนี้เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่กลัว กลัวอย่างเดียว เจ็บทรมาน และไม่ห่วงอะไรเลยสักอย่างไม่เป็นห่วงสมบัติแม่ตายเมื่อไหร่ก็ได้ตายสบายเลยแม่นอนตาหลับแน่นอนไม่ห่วงวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้พูดทุกวันบอกเชฟแม่ตายวันนี้ก็ได้ ดูมวยเชียร์มวยตายเลยเหมือนที่เขามาใหม่สนุกเลยสบาย
เราควรใช้ชีวิตอย่างไรหลังเกษียณ หรือเราทุกคนทุกความแตกต่าง ควรจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไร แนวคิดการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หรือ Enjoy Your Life คือแนวทางที่กำลังมาแรงในทุกวันนี้นะคะ ทุกคนปรารถนาชีวิตที่มีความสุข สนุก มีสีสัน และเป็นชีวิตที่มีคุณภาพ ทุกคนออกแบบคุณภาพชีวิตของตัวเองได้ค่ะ ขอให้ทุกคน Enjoy Your Life นะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามโครงการดีๆที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้การสนับสนุนแบบนี้ได้อีกนะคะในรายการเล่าสื่อกันฟังทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางช่อง พีเอสไอ สาระดีช่อง 99 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ